ครับของ LEO Global Logistics เนี่ยในช่วง3ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายของเราก็มีการเติบโต ดีนะครับเพราะว่าเราเติบโตขึ้นจากปี 2010 มากกว่า 30% นะครับอันนี้สาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วช่วง quarter 1ถึง2เนี่ย มันยังได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีของปี 2009 อยู่เพราะฉะนั้นปีนี้หลังจากที่เศรษฐกิจกลับมาดีเนี่ยมันมีการเติบโตค่อนข้างเยอะนะครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโดยตลาดหลักๆที่ตอนนี้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นแถบเอเชียนะครับโดยเฉพาะด้านกลุ่มประเทศอาเซียนซึ่ง ปัจจุบันทางรัฐบาลเองก็กำลังโปรโมทเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าในปี 2015 เราจะเป็นเกิด AEC นะครับ Asian Economic Community นะครับเพราะฉะนั้น ประเทศที่ตอนนี้เรามีการส่งออกนำเข้าเยอะก็จะอยู่ในกลุ่มอาเซียนไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อินโดฟิลิปปินส์ นะครับเหล่านี้แล้วเราเองก็กำลังเน้นที่จะโปรโมทในด้านของอินโดไชน่าอย่างพม่าลาวเขมร เวียดนามเข้ามาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราให้ความสำคัญกับเรื่องของ AEC หรือ Asian Economic Community เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในปี 2015 เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ AEC จะเริ่มมีผล ใช้บังคับอย่างจริงจังนะครับแล้วจาก ตัวเลขของทางบริษัทเองเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาตลาดด้านนี้เนี่ยก็มีการเติบโตปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 25-30% ทุกปีดังนั้นเราก็จะมองว่าตลาด ในส่วนของ AEC เนี่ยจะเป็นตลาดที่สำคัญ อย่างมากในอนาคตตัวของ LEO เองเราก็มีการวางแผนด้วยว่า ในส่วนของตลาดพม่าลาวเขมรซึ่งยังเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็มีเรามี network อยู่ในต่างประเทศ เยอะเนี่ยทุกๆคนก็ยังมีความกลัวที่จะเข้าไปในตลาดนี้นะครับยังไม่มั่นใจว่าการที่ไปดีลงานกับบริษัทที่อยู่ในประเทศเหล่านี้เนี่ยจะมีความมั่นคงฐานะการเงินจะเชื่อถือได้ไหมเราก็จะใช้ชื่อเสียงของ LEO เนี่ยเข้าไป ตั้งบริษัทนะครับหรือตั้งตัวแทนในประเทศ3ประเทศเหล่านี้เพื่อเป็นตัวแทนให้กับเอเย่นของเรา ที่อยู่ต่างประเทศให้เขามีความมั่นใจว่าเขาจะได้รับการบริการที่น่าเชื่อถือแล้วก็เรื่องของการเงินที่ไม่มีปัญหาเนี่ยจาก ตัวของ LEO ซึ่งเราจะไปตั้ง ออฟฟิศใน3ประเทศเหล่านี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ย ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายใน Asian ประเทศอาเซียนทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเสริมสร้างให้เข้มแข็งมากขึ้นมีเปิดบริการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การส่งสินค้าแบบไม่เต็มตู้ LCL ทั้งนำเข้าส่งออกนะครับเรื่องของ Air Freight เรื่องของ Project Cargo ซึ่งคาดว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยให้ แบบเป็น full package เลยเพื่อลูกค้าจะได้รู้ว่ามีความมั่นใจว่า LEO ก็เป็นบริษัทชั้นนำที่ให้บริการใน กลุ่มประเทศอาเซียน Community นี้ได้อย่างดีแล้วเรามีการเตรียมพร้อมล่วงหน้าถึง3ปีนะครับจุดแข็งของเรานะครับซึ่ง จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นจุดแข็งที่ทางลูกค้าเป็นคนบอกมาเองก็คือว่าเราเป็นองค์กรซึ่งมีพนักงานนะครับที่มีความรับผิดชอบติดตามงานอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ให้บริการอย่างมืออาชีพนะครับแล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่ ทุกปีเราจะมีการทำ customer survey นะครับ สอบถามความพึงพอใจของลูกค้าลูกค้าก็จะให้ คะแนนในส่วนนี้เนี่ยเป็นจุดที่สูงสุดนะครับว่าการที่เขาเลือกใช้บริการของ LEO ก็เพราะว่าเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็ให้การบริการอย่างมืออาชีพซึ่งตรงนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราพยายามเสริมสร้าง ปลูกฝังบุคลากรของเราให้มี core value 3 ประการนะครับก็คือ เราใช้ LEO เข้ามาเป็นหลักก็คือ leading with integrity นะครับ excellent to teamwork แล้วก็ open for continuous learning and improvement ซึ่งเราก็พยายามปลูกฝังค่านิยมตรงนี้ให้กับ พนักงานของเราทุกๆคนนะครับแล้วนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยในการที่จะก้าวไปสู่ ทศวรรษที่ 3 ในการดำเนินธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องการสร้างรากฐานขององค์กรให้เข้มแข็งมากขึ้นนะครับเราก็ เมื่อปีที่แล้วเรามีการจัดตั้ง LEO Academy School of Logistics นะครับซึ่งเป็นสถาบัน ที่เราตั้งใจจะสอนให้ความรู้พนักงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโลจิสติกส์ ให้ ยิ่ง มีความรู้แล้วมีความเข้าใจในธุรกิจมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่เรามีพนักงานใหม่เข้ามาหรือต่อไปในอนาคตเราจะมีขยายกิจการเราก็จะได้ มีความมั่นใจว่าบุคลากรใหม่ที่เรารับเข้ามาหรือบุคลากรที่เราจะส่งเข้าออกไปดูแลบริษัทต่างๆนะครับที่เราจะจัดตั้งใหม่เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจโลจิสติกส์อย่างลึกซึ้งแล้วก็สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพครับผม คำว่า LEO Academy School of Logistics เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเราอยากให้ สถาบันนี้เนี่ยเป็นสถาบันที่ให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจโลจิสติกส์นะครับซึ่งเป็นธุรกิจหลักของกลุ่ม LEO ของเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแนวคิดในการจัดตั้งก็คือเราอยากให้การเรียนรู้เป็นในลักษณะของ ไม่ใช่แค่เชิงทฤษฎีอย่างเดียวมีทั้งเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็นอกเหนือจากความรู้ทางด้านโลจิสติกส์แล้วเราก็จะปลูกฝังความคิด ในเชิงบวกในด้านการทำงานการให้บริการให้กับพนักงานของเราด้วยนะครับหลักๆเนี่ยทางด้านของ Academy เราจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนก็คือทางด้านเซลล์นะครับก็จะเป็น Sales Academy ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการให้ ความรู้ให้กับทีมงานพนักงานขายของเรานะครับให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็สามารถเสนอวิธีการ บริหารงานด้านโลจิสติกส์นะครับแนวทางในการบริหาร solution ต่างๆให้กับลูกค้าได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพช่วยให้ลูกค้าสามารถลดต้นทุนในการ บริหารจัดการเรื่องโลจิสติกส์ของลูกค้าให้ได้นะครับและที่สำคัญก็จะปลูกฝังเรื่องของความรับผิดชอบการติดตามงานอย่างใกล้ชิดให้กับพนักงานขายของเราอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Backup Academy ก็คือการให้บริการให้ความรู้กับพนักงานในส่วนของหลังบ้านซึ่งจะเป็นส่วนของ Customer Service แผนกเอกสารแผนกบัญชีนะครับซึ่งเราก็จะพูดเสมอว่าส่วนนี้ก็เป็นปัจจัยหลักในการให้บริการไม่ว่าเซลล์จะเก่งแค่ไหนถ้าเกิดว่าหลังบ้าน Backup เราไม่สามารถให้บริการที่ดีลูกค้าก็คงจะไม่ happy หรือว่ามีความสุขในการให้บริการเพราะฉะนั้นเราก็จะ จัดคอร์สในการอบรม backup ของเราเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจโลจิสติกส์อย่าง ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับเพื่อให้เขาสามารถให้บริการลูกค้าได้เหมือนกับที่เซลล์ของเราไป เสนองานแล้วก็เราบอกว่าเรามีการติดตามงานอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ว่าจะ เซลล์ที่เป็นอยู่หน้าบ้านหรือพนักงานที่อยู่หลังบ้านนะครับก็ต้องบริการในมาตรฐานเดียวกัน ครับในส่วนของเรื่องของ CSR เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนกันก็คือความรับผิดชอบสังคมต่อพนักงานของเราเองนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบสังคมต่อ บุคคลภายนอกขององค์กรของเรานะครับในเรื่องของสังคมนะครับในส่วนของพนักงานเองเนี่ยเราก็จะมีเน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับจัดคอร์สสัมมนาอบรมภายในองค์กรเราอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะจัดเองภายใน in-house หรือว่าส่งพนักงานออกไปร่วม งานสัมมนาหรือแม้กระทั่งการเรียนต่อในชั้นสูงๆขึ้นไปนะครับให้กับพนักงานให้ทุนการศึกษานะครับในส่วนของการคืนกำไรสู่สังคมภายนอกเนี่ยเราก็มีการจัด activity นี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งคงต้องพูดว่า จริงๆแล้วจัดมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีคำว่า CSR ซึ่งในซ้ำตอนนั้นจะเป็นเรื่องของ social contribution นะครับซึ่งนับไปแล้วก็เกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่การไปช่วยงานสนับสนุนมูลนิธิเด็กนะครับเรื่องของการสนับสนุน มูลนิธิขาเทียมของสมเด็จพระบรมราชชนนีนะครับอีกหลายโครงการนะครับแต่โครงการ ช่วงหลังๆที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของการไปสนับสนุนศูนย์ภูมิรักษ์ ของ มูลนิธิชัยพัฒนาที่จังหวัดนครนายกนะครับเรื่องของการ ปล่อยเต่านะครับที่ จังหวัดชลบุรีนะครับเรื่องของปีที่แล้วเราก็จะไปปลูกปะการังนะครับถามว่ามีผลกระทบกับ LEO ไหมมีแน่นอนนะครับหรือมีกับประเทศเนี่ยผมว่าน่าจะ account อย่างน้อย 15-20% ของ volume ในการนำเข้าส่งออกทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางตัว LEO เองเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นวิกฤตนี้ก็เป็นโอกาสของเราเหมือนกันว่าหลังจากที่ น้ำท่วมหมดไปเราก็กำลังคิดว่าเราจะไปช่วยผู้ประกอบการเหล่านี้ยังไงนะครับเราจะมีโอกาสที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือนะครับอาจจะจัด บริการแบบพิเศษนะครับด้วยราคาพิเศษหรือว่าแม้กระทั่ง กำลังพูดคุยกับทางสถาบันการเงินของเราอยู่ว่าจะมีทางที่จะช่วยทำให้เราสามารถให้ credit line credit term กับลูกค้าเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นได้ไหมนะครับโดยให้ทางแบงก์ของเราเนี่ยให้ สินเชื่อในอัตราพิเศษกับทาง LEO นะครับเพื่อที่ให้ LEO จะได้นำตรงนี้ไปให้กับผู้ประกอบการได้มีโอกาส ได้ใช้บริการของเรานะครับแล้วก็มี credit term credit line ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเราก็คิดว่าตรงส่วนตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้ผู้ประกอบการได้ใช้บริการด้านโลจิสติกส์ซึ่งที่มีคุณภาพในอัตราที่เหมาะสมนะครับหรืออัตราพิเศษแล้วก็มีระยะการชำระเงินซึ่ง จะนานยาวกว่าปกตินะครับซึ่งอันนี้เป็นแผนที่ทาง LEO เรากำลังวางแผนอยู่แล้วก็คาดว่าหลังจากที่ทุกอย่างเข้าสู่ปกติเราก็จะเริ่มนำแพ็กเกจนี้ไปเสนอกับผู้ประกอบการในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบที่พูดมา